ดูมันออกบ้องบ้าบ้าด้วย โอ้โหคู่ที่ผ่านมานี่ เพชรนครนี่เดินรับติดบนล็อกนะครับน่าจะไหลกำปั้นเลยนะครับ เรียกว่าแฟนมวยนี่ชื่นชอบแล้วครับ เริ่มขึ้นแล้วนะครับชฎาเพชรนี่ประเภทรุนแรงนะครับอาวุธนี่แรงทุกลูก มาดูว่าความหลากหลายอาวุธมวยนั้นอยู่ที่แก่นนคร รูปร่างก็ดูว่าจะได้สูงได้ลอยกว่าหน่อยแล้วครับ ชฎาเพชรค่อยๆขยับนะครับตานี้จ้องเขม็งเลยครับ ระยะหลังก็ถือว่าพัฒนาขึ้นมานะครับชฎาเพชรอาวุธก็หลากหลายขึ้น วันนี้มาเจอกับแก่นนครนี่ถือว่าไม่ใช่งานง่ายนะครับ ดูนะครับเล่นกันหนักๆโอกาสนับน็อกนี่มีให้เห็นแล้วครับเพราะว่ามวยรุ่นใหญ่ๆครับ
134ครับ พิกัดชกกันครับ คู่เอกช่วง2คู่สุดท้ายค่ำคืนนี้ครับ ขยับแต่ว่าต่างคนต่างยังไม่กล้าผลีผลามครับออกขวาไปพยายามต่อยหมัดคืนนะครับชฎาเพชร แม่ขยับมาแกออกแข้งก่อนเลยครับ ชิงออกก่อนครับชฎาเพชรครับจังหวะขยับเข้ามาจะทำของแก่นนครครับ
มีเล่นเจาะยางไปก่อนด้วยนะครับชฎาเพชรค่อยๆขยับเข้าไปแก่นนครก็เจาะยางคืน มาดูกันแล้วครับคู่นี้ยางใครจะรั่วก่อนกันเท่านั้นแหละครับดูเบียดจังหวะการจับ แก่นนครนี่ดูว่าจะจับได้เปรียบนะครับชฎาเพชรก็พยายามจะกดแขนไล่แขนเอาไว้เหมือนกันไม่ให้แก่นนครนั้นตีได้ง่ายๆเลยครับ
ถีบไว้ก่อนครับแก่นนครครับ แข้งขวาเตะเจาะไปครับแก่นนครเอาเตะขวาเจาะมาเหมือนกันครับชฎาเพชรต่างคนต่างเจาะแล้วลูกนี้ดึงหลบได้ครับชฎาเพชร
เรียกว่ายังดูชั้นดูเชิงกันอยู่นะครับรุ่นใหญ่ๆก็ไม่มีใครผลีผามแล้วครับพลาดมานี่หล่นได้เลยครับ ดูนะครับตามสไตล์เลยครับชฎาเพชรค่อยๆขยับแก่นนครก็มีตีหน้าวืดนะครับยังไม่รีบร้อนเลยครับ
ก็ยังรัดกุมแล้วก็ยังละเอียดแล้วครับ พยายามไม่ให้หลุดไม่ให้หลวมครับไม่ชัวร์ก็ยังไม่ออกถีบไว้ก่อนชฎาเพชรขยับเข้าไปนี่ครับหมัดขวาครับ หมัดซ้ายหมัดขวา 1-2 ครับชฎาเพชรแต่ยังไม่โดนนะครับตีขวาจิกเข้าไปครับแก่นนครวงในพยายามกระตุกเหลี่ยมมาครับ ยังทำอะไรกันไม่ได้มากกรรมการก็จับแยกออกมาครับสับมือ
แก่นนครนี่ดูว่าวงในจังหวะล็อกจะล็อกได้ดีนะครับแต่ยังตีได้ไม่ถนัดนะครับชฎาเพชรนั้นคอยไล่แขนเอาไว้มีลูกเตะเจาะยางแล้วก็มีหมัดคอยบวกเอาแข้งขวาสวยๆแล้วครับ แก่นนครเริ่มจะออกหนักๆเหมือนกันในช่วงปลายยกแรกนะครับ พักกันสักครู่เดี๋ยวมาตามกันต่อในยกที่2ครับ ในช่วงที่2นะครับเป็นการพบกันระหว่างแก่นนครชายมีนบุรีกับชฎาเพชร ทรัพย์ปรีดานะครับพิกัดน้ำหนักกันที่134 ปอนด์นะครับเริ่มจะเดินขยับเข้าหาเร็วขึ้นแล้วนะครับแก่นนครมีแข้งขวานำไปก่อนแล้วก็จับปล้ำใน หรือว่าชฎาเพชรก็คอยล็อกเอาไว้แล้วก็กดแขนไล่แขนเอาไว้เหมือนกันทำให้แก่นนครนั้นตีไม่ถนัดแล้วครับ ชฎาเพชรนี่วงนอกนี่มีแข้งมีหมัดอันตรายนะครับรุนแรงทุกเม็ดเหมือนกัน
เตะซะเลยครับแข้งขวาของชฎาเพชรครับ แก่นนครก็ค่อยๆขยับเข้ามาครับถีบนำไปก่อนแข้งขวาดอกนี้เตะไปดึงหลบได้นะครับชฎาเพชร อ้าวแหม่หมัดไปไม่ถึงครับเจอโดนเตะฟรีกินเปล่ามาเลยครับแก่นนครครับ แข้งขวาเจอซ้ายโต้คืนทันทีทันควันเลยนะครับแก่นนครไปขวาชฎาเพชรก็ซ้ายมา ออกเน้นๆออกหนักๆนะครับแข้งขวาแก่นนคร
เริ่มจะต้องขยับนะครับรูปร่างก็ดูว่าได้เปรียบด้วย ชฎาเพชรไม่มีตกใจเลยนะครับคอยบังคอยโต้เหมือนกันเอาดูว่าจากนี้ไปเกมน่าจะเริ่มเดือดมากขึ้นนะครับชฎาเพชรนั้นรุนแรงอยู่แล้วนะครับแต่ว่าต้นๆนี่ธรรมดานี่จะเป็นมวยเดินออกแข้งต่อยหมัดแรงครับวันนี้ยังไม่ทำอะไรมาดูวงใน ดูนะครับจังหวะการไล่แขนกันแก่นนครก็เริ่มจะตีได้ถ้าตีไม่ถนัดนี่กรรมการต้องแยกแล้วก็มาเริ่มกันใหม่กลางเวทีแล้วครับ
วงนอกได้เห็นอาวุธหนักๆของชฎาเพชรนะครับ ส่วนวงในแหมจังหวะห่มครับดูแก่นนครใหญ่ครับเอาแข้งขวาครับชฎาเพชร เตะเจาะล่างเจอแข้งขวาสวนไปครับ
ก็ต้องค่อยๆขยับแล้วครับชฎาเพชร แก่นนครนั้นดูว่าจะได้เปรียบรูปร่างด้วยมีแข้งขวานำไปก่อนเป้าหมายก็อยู่ที่วงในแต่ก็ยังตีอะไรได้ไม่ถนัดมากนะครับเพราะว่าเข้าในมาชฎาเพชรก็มีจังหวะการล็อกแล้วก็ไล่แขน ดูนะครับยังคงขยับเข้าไปออกแข้งขวาสวยๆชฎาเพชรก็มีหมัดมีศอกคอยบวกเหมือนกันประมาทไม่ได้นะครับใครพลาดนี่หล่นได้เลยครับ
โอ้โดยเฉพาะศอกดักเมื่อสักครู่ครับแหมสัญญาณมาแล้วนะครับศอกของชฎาเพชรครับ ก็ต้องระวังแล้วครับแก่นนคร เดินค่อยๆสืบเท้าเข้าหาครับแก่นนครแข้งขวาเตะเจอหมัดขวาสวนคืนมา
ชฎาเพชรนี่มีหมัดขวาตรงๆดูว่าอันตรายนะครับคอยบวกอยู่ตลอด ดูวันนี้มาแปลกนะครับไม่บู๊ไม่ลุยมาเล่นจังหวะนะครับสู้กับแก่นนคร แก่นนครดูนะครับพอจะเดินเข้าไปเบียดนี่โดนกดเอาไว้เลยชฎาเพชรนี่ขึ้นบนสู้ด้วยครับวันนี้สู้กับมวยเข่าเลยนะครับตัวเองนั้นประเภท ออกแข้งต่อยหมัดแรงนะครับเดี๋ยวมาตามกันต่อในยกที่3ครับ เดินเร็วขึ้นแก่นนครขยับเข้าไป ชฎาเพชรก็มีแข้งซ้ายนะนี่นะครับแล้วก็ศอกคอยบวกมาดูกันที่วงในตีได้หรือไม่ได้เลยครับนี่คือคำตอบเลยนะครับถ้าตีไม่ได้นี่ก็เหนื่อยแล้วครับแก่นนคร พยายามจะเบียดเข้าไปปล้ำในฟัดในชฎาเพชรดูจังหวะการไล่แขนทำให้แก่นนครยังตีไม่ถนัดแล้วก็มีหมัดมีศอกบวกนี่โอ้โหเรียกว่าถ้าโดนเข้าไปนี่เป็นเรื่องได้ครับ
โอ้เปิดเกมลุยวงในเต็มตัวแล้วนะครับแก่นนครครับชฎาเพชรมีหมัดคอยดักไว้แล้วก็วงในพยายามตีสู้พยายามไล่แขนสู้แล้วครับ เดินเข้าไปครับแก่นนครใหญ่กว่าซะอย่างครับ หมายที่วงในอ้าวแหมเจอศอกมาครับคอยดักไว้ผลักออกไปครับชฎาเพชรไม่เอาด้วย
ต้องใช้ลูกใหญ่นี่นะครับชนไปเรื่อยแล้วนะครับ แก่นนครแล้วก็เริ่มจะเบียดจะปล้ำในตีได้แล้วนะครับตอนนี้ชฎาเพชรนี่พยายามจะไล่แขนแต่ดูว่ารูปร่างนั้นเสียเปรียบ ดูนะครับต้องมีหมัดมีศอกเข้ามาเสริมแบบนี้นะครับนี่นะครับเบียดเข้าไปโอ้อะไรก็ยังเกิดขึ้นได้นะครับถ้ามาทรงนี้นะครับเบียดนี่นะครับโอ้โหแลกกันขวานคนละเล่มนะครับใครจะแม่นกว่ากันครับ
โอ้เน้นที่ศอกครับตอนนี้เน้นที่ศอกแล้วครับ มีเลือดหรือยังอ้าวยัดเข้าไปศอกครับพัดยัดเข้าไปสับเข้าไป เลือดมาหรือยังครับสับขวาแก่นนครครับ แม่ไปกระตุกหนวดเสือหรือเปล่าครับนี่หมัดซ้าย แก่นนครเดินเข้าไปลุยเข้าไปครับเล็งแล้วแข้งขวาครับ
โอ้โหเรียกว่าชกในเกมตั้งรับนะครับแต่คอยบวกมาก็ยังบวกได้แรงๆครับแก่นนครดูว่าจะมั่นอกมั่นใจแล้วครับตอนนี้ขยับเข้าไปจับปล้ำในมีหมัดมีแข้งมีศอกด้วยนะครับมาดูว่าชฎาเพชรมาเล่นจังหวะ2มีแข้งแล้วก็หมัดนี่แหละครับคอยบวกดูโอ้โดนศอกงัดเข้าไปต้องถอยกูดไปเหมือนกันเลยครับชฎาเพชร ดูนะครับจังหวะนี้ไล่ขยี้แล้วครับแก่นนคร อย่าประมาทนะครับ แลกศอกกันแบบนี้ใครจะพลาดโดนจุดโฟกัสก่อนกันเลยครับโอ้มาหนักๆโอ้ยไหวไม่ไหวไม่ไหวเลยครับมาเนื้อเนื้อเน้นๆทั้งนั้นโอ้โห ชุดนี้ไล่ขย่ำแล้วนะครับแก่นนครโอ้ยแทงเข้าไปโอ้ย ดูครับ โอ้โห พยายามจะฮึดอย่างเต็มที่แล้วครับ
มาดุเหลือเกินครับแก่นนครครับ โอ้โหทำไมดุแบบนี้ โต้ไม่โต้ครับต้องโต้ด้วยครับอ้าวรับอย่างเดียวไม่ได้ครับชฎาเพชร หน้าแดงหมดแล้วครับเอาสับไม่โดนจังหวะนี้ครับ โอ้โดนไปหลายศอกครับพลิกศอกของแก่นนครครับ พยายามบวกหมัดนะครับ เจอศอกทั้งมาทั้งซ้ายทั้งขวาครับไม่รู้จะกางตำรารับแบบไหนครับโอ้ เดือดเหลือเกินหมดยก3ครับหน้าแดงเถือกเลย
มาแล้วครับคุณเอกชุมพร ยกที่ 4 ครับกดต่ำเสร็จยัง
เปล่าครับคุยไลน์อยู่
เอาดูครับเดินต่อครับแก่นนครแข้งโอ้โห มาหนักๆแบบนี้ดูอาการไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วมังลีชฎาเพชรแบบเนี้ย
ดูว่ารูปร่างเสียเปรียบนะครับโอ้โห
โอ้ย
นี่แหละครับตวัดการคออะไรก็ยังเกิดขึ้นได้นะครับ ดูว่า จะเสียเปรียบนะครับจะเดินปะทะก็ไม่ได้นะครับทำให้แก่นนครนั้นต้องเดินชนอย่างเดียว นี่แหละครับแข้งขวานำไปก่อน แข้งซ้ายต้องคอยสกัดเอาไว้เอาขยับเข้าหา ครับเบียดเข้าไป ต้องเดินแบบนี้นะครับถ้าเดินออกมานี่ได้ลุ้นนะครับ
นี่แหละครับขวามาแล้วมาขวาชฎาเพชรโดนแข้งขวาแก่นนครเอ้าตุยทอง
นี่แหละครับโอ้
ยังไงเข้าจุดหรือเปล่าถามไปครับชฎาเพชร เดินเบียดเข้ามาครับฮุกซ้ายลำตัวแรกกับแข้งซ้ายแก่นนคร
ผลจากพายุหมัดยกที่แล้วแล้วนะครับแล้วก็เป็นฝ่ายเดินเปิดเกมเข้าไปครับชฎาเพชรเจอแข้งขวาเตะเข้ามาโอ้โหป้าบใหญ่เลยครับ
ก็เรียกว่าต้องพยายามลุ้นเลยครับมีหมัดลำตัวก่อนนะจิ้มท้องจิ้มหน้าเข้าไปต้องลงทุนเลยครับต้องเบียดให้ติด วงไหนนี่ล็อกเอาไว้เลยครับแก่นนครก็ถือว่าชกละเอียดไม่ประมาทเหมือนกันครับ
เหมือนจะเห็นแล้วครับเห็นอาวุธครับแข้งขวาไปครับแก่นนครชฎาเพชรโต้ด้วยซ้าย ต้องต่อยหมัดแล้วครับแต่ว่าแก่นนครนี่มีแข้งครับทำให้ชฎาเพชรต้องเอาแข้งมาสู้ก่อนครับ ไปเดินต่อยทื่อๆนี่โดนเตะซี่โครงทะลุแน่
ดูนะครับจังหวะขยับเข้าไป ของชฎาเพชรแฟนมวยนี่ก็รอเชียร์อยู่เหมือนกันเบียดเข้าไป
โอ้
โอ้โหเกี่ยวล้มลงไปเอาละครับท่านรองนี่เฮกันสนั่น
หงายหลังไปดิ
อย่าทำท่าลุกช้านะครับแก่นนครเริ่มจะได้ใจแล้วครับชฎาเพชร แข้งขวา
อ้าวอ้าว
โอ้โห เสียงเชียร์นี่วุ่นวายอีกครั้งแล้วนะครับ ได้สวยๆอีก2 ดอกนี่อะไรเขายังเกิดขึ้นได้เลยมาถึงตอนนี้เบียด โอ้โห
อ้าวอ้าว แบบนี้นี่สนุกแหละเตะเหมือนกันแต่ว่าเสียงเชียร์ดังไม่เท่ากันครับคุณเอก
อ้าวเตะซ้ายไปโต้คืนด้วยขวาครับ ยกระดับเกมของตัวเองขึ้นมานะครับชฎาเพชรเดินเข้าไปครับ เล็กกว่าแต่หัวใจครับสู้ยิบตา
ศอกเฮ้ย โดนมะนะ โอ้โห เอาแล้ว
เอาละครับโดนแข้งเข้าไปเยอะๆนี่ต้องถอยร่นเหมือนกันแล้วชฎาเพชรนี่ก็มาฮึดนะครับยกนี้นี่ออกแข้งได้สวยๆหลายดอกนะครับ
ดูดีเลย เอาครับขยับเบียดเข้าไป20 วินาทีเสร็จตรงนี้ได้ไม่ได้ ขวาแก่นนครชฎาเพชรยังไงไม่คืนครับแม่คืนไม่ได้เบียดเข้าไปแก่นนครเตะล่างเอาแข้งอีกทีหนึ่งเกี่ยวสวนซ้ายครับนี่แหละครับเตะทีนึงเนี่ยนานๆเตะทีแต่ว่าเตะทีนี่ดังสะเทือนเวทีเลยครับ
ขยับไปเรื่อยนะครับเบียดเข้าไปโอ้ดูครับเอาต้องเร่งเกมให้เร็วกว่านี้นะครับชฎาเพชรอาวุธยกที่4นี่ถือว่าทำได้ดีนะครับพักกันสักครู่เดี๋ยวมาตามกันต่อในยกสุดท้ายครับ 50,000 บาทให้กับชฎาเพชรนะครับออกมาเดินตั้งแต่ต้นยกเลยนะครับเอาแข้งซ้ายสวยๆแล้วก็มีหมัดเบียดเข้าไปทั้งหมัดทั้งศอก
เฮ้ยเฮ้ย หมัดศอก
โอ้โห
โอ้
เอาหยุดไม่ได้ลำตัว
ได้ลุ้นต่อยท้องอีกเอาต่อยหน้า
เบียดเข้าไปโอ้โห
ต้องก่อนเลย
โดนท้องเข้าไปทำท่าจะหยุดไปเหมือนกันแล้วครับแก่นนคร
เอา หนักๆแรงๆเอกชุมพรจะดุ้งไหม้
โอ คึกแล้วคึกแล้วครับต่อยตามตัวแล้วครับแล้วก็ต่อยหน้าครับ
เอาโดนเมา หรือเปล่า
ลำตัวสลับใบหน้าครับหมัดของชฎาเพชรเอาได้ใจแล้วครับตามเสียงเชียร์เลยครับเดินเข้าไป
50,000แน่
โอ้ย
โอ้ยจุกบ้างลีเอาโดนเอา
โดนลำตัว ทำได้จะหยุดจะช็อตหรือเปล่านะครับ
โอ้โหโบลอนนี่โบกกันสะบัดเลยครับ
ต้องล็อกเอาไว้เลยนะครับแก่นนครต้องขยันโต้นะครับ
ทิ่มท้องโอ้ย
ตู้นะครับนี่แหละครับ
เอาแข้งแรกกับหมัด
โอ้โห เบียดเข้าไป ลำตัว
ใช้โค้งกับต่อยท้องเอาโอ้
อ้าย โอ้โห ยกนี้นี่ถือว่าทำได้ดีเลยแล้วครับชฎาเพชรเปิดเกมมานี่ยาฉีด 50,000 บาทครับ
โอ้ยใครก็อยากได้ครับอาชีพเอาลุยต่อชฎาเพชรต่อยท้องในแก่นนครล็อกไว้โอ้ศอกชฎาเพชรโอ้ยเกือบไป
โอ้โหเสียงเชียร์ชฎาเพชรครับ โอ
จะดังไปไหนเสียง
้ คึกก้องเลยครับ เดินเข้าไปชฎาเพชรเตะซ้าย
ซ้ายจะโอ้ โอ้ยจิ้มท้องเอา
ล้วงลำตัว พยายามเตะคืนครับแก่นนคร
บังลี
เอาละครับดูว่าจะทำได้ต่อเนื่องหรือเปล่านะครับ
ชฎาเพชรเอา
แก่นนครก็พยายามจะออกแข้งโต้เหมือนกันดูครับชฎาเพชรค่อยๆขยับเข้าไปยาฉีด
โอ้โห
50,000 บาทนะครับเบียดเข้าไปโอ้โห
โอ้โห โอ้
เอาละครับสถานการณ์จะวุ่นวายอีกครั้งแล้วเลยครับมวยคู่นี้
เวลายังเหลือเวลายังมีให้สำหรับทางด้านของชฎาเพชรครับได้ลุยต่อ แก่นนครนี่ปิดเกมตัวเองไปแล้วครับตั้งรับเต็มรูปแบบครับ เก็บการบังโต้ตีกันเชียงหมุนไปเรื่อยแต่ว่าชฎาเพชรครับตรงนี้ยังเหลืออีก1 นาทีเศษๆยังไม่หยุดยังไม่พอยังต่อยหมัดไปอีกเอาต่อยกันอีก เอาแล้วแบบนี้ยังไงดี
โอ้โหแซงไม่แซงครับแซงไม่แซงครับตุ้มตุ้มต่อมต่อมแล้วครับโอ
พยายามจะ
ทำไมชกแบบนี้
ศอกปักเข้าอีกครับชฎาเพชร
ศึกเพชรยินดีโอ้โห
เรียกว่าพยายามจะบิด สุดหมายเลยครับหมดหมายเลยครับพยายามจะเบียดเข้าไปเอาดูแก่นนคร
ตีไปเอาวัดใจกรรมการบังลี
โอ้ย
ดูตรงนี้นี่บอกไม่ถูกครับ
โอ้โห
เลือก
เอาละครับ
ไม่ได้จริงๆครับมองทีมงานหน่อยชฎาเพชร
เอาใจจริงๆนะครับเวลาอีก ครึ่งนาทีที่เหลือ เบียดเข้าไปโอ้โห
ตั้มอ้าว ปลายหมัด
เอาละครับ
โดนปลายหมัดกรรมการเห็นไหมแก่นนครดูมั่นอกมั่นใจเหลือบมองเวลา ที่เวทีตอนนี้14 วินาทีแต่ว่าศอกชฎาเพชรยังไม่หยุด ระฆังไม่ตีไม่เคาะเก๊กๆกูก็ไม่หยุดเอามึงเลย
เอาละครับสถานการณ์นี่ถือว่าใกล้เคียงเลยครับ
โอ้โหมันจริงๆครับศึกเพชรยินดีวันนี้ครับ ลุยเข้าไป ปรบมือดังๆครับ สุดยอดครับนี่แหละครับศึกเพชรยินดี ผลงานของเสี่ยพจน์ณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์ครับคู่เอกช่วงที่2ยังมันได้ขนาดนี้ครับโอ้โห ภาคนี้ภาคเดียวไม่พอครับหนุ่มบางกะดีคืนค้ำหน้าเสือดูมั่นใจครับเดี๋ยวดูฝั่งของชฎาเพชรใคร กรรมการจับไปคะแนนครับกรรมการชนินเทพสุพรรณคะแนนไปที่2กรรมการชัยวัฒน์คะแนนไปที่3กรรมการจิรศิลป์แล้วหันไป Red Corner สีแดงครับมา แค่ได้ลุ้นครับแล้วก็ทำให้เสียวครับผู้ชนะแก่นนครชายมีนบุรีครับหรือว่าดาบรันสารคามครับ เบียดเอาชนะชฎาเพชรทรัพย์ปรีดา